ข่าวด่วนวันนี้นะครับศาลยกฟ้อง นะครับคดีหลงจู้สมชายนะครับคดีลักลอบตั้งบ่อนการพนันฟอกเงินชี้หลักฐานไม่เพียงพอ นะครับ นะครับเห็นไหมครับคดีใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยส่วนใหญ่ศาลยกฟ้องหมดเลย เพราะหลักฐานไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นคดีตู้ห่าวทุนจีนสีเทาที่คุณชูวิทย์กำลังไล่บี้ไล่ขยี้ กองบัญชาการตำรวจนครบาลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ดี เอส ไอ สำนักงานอัยการสูงสุด ผลสุดท้ายก็หลักฐานก็จะไม่เพียงพอเหมือนกันใช่หรือไม่ และสุดท้ายก็ไม่สามารถเอาผิดใครได้นะครับใช่หรือไม่นะครับการดำเนินคดีกับพวกเจ้าของบ่อนการพนันคนที่ชักชวนเล่นการพนันนะครับหรือคนที่ฟอกเงินหรือยาเสพติด นะมีเงินมีทองมาจำนวนมาก นะการรวบรวมพยานหลักฐานของตำรวจอัยการต้องรัดกุม นะถ้า ตำรวจอัยการนะครับทำงานไม่เต็มที่ นะรวบรวมพยานหลักฐานไม่เต็มที่นะครับ โอกาสในการจะเอาคนเหล่านี้เข้าคุกก็คงเป็นเรื่องยาก นะครับเพราะอย่างคดีที่ศาล อาญายกฟ้องหลงจู้สมชายนั้นก็ขาดพยานหลักฐานสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการกระทำความผิดเกี่ยวกับเรื่องการจัดให้มีการเล่นการพนันเกี่ยวกับเรื่องการโอนเงินไปมาที่ผิดปกติ นะครับข้อมูลการใช้โทรศัพท์จำเลยแต่ละคนคนที่ครอบครองเงินมีความเกี่ยวพันเกี่ยวพันกันอย่างไรผิดปกติอย่างไรไม่ชัดเจนพยานหลักฐานไม่ชัดเจนไม่เพียงพอ นะตำรวจจับมาอัยการสั่งฟ้องศาลยกฟ้องหมด นะครับเพราะฉะนั้น ทางตำรวจและอัยการก็ต้องไปปรับปรุงแก้ไข ว่าคดีแบบนี้จะมีโอกาสชนะคดีสักเรื่องหนึ่งหรือไม่อย่างไรคนจะคาดหวังตำรวจคาดหวังอัยการได้หรือไม่ พี่น้องว่าอย่างไรช่วยกันแสดงความคิดเห็น กดไลค์กดแชร์ด้วยครับจากทนายคลายทุกข์เห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยกันครับแสดงความคิดเห็น นะครับ